ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ TTF Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับ Photoshop นะครับ ทำเส้นรอบตัวคนในโปรแกรม Photoshop นะครับ ก่อนอื่นเราจะเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ อันนี้เครื่องมันจะช้านิดหน่อยนะครับ นี่ครับ พอเปิดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วต่อไปเราไปตรงนี้ครับ ตรงไฟล์ครับ แล้วก็คลิกตรงคำว่า Open นะครับ รูปผมเก็บไว้ตรง Desktop นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นเราจะมาหารูปก่อนนะครับ ครับ พอได้รูปเราก็คลิก Open นะครับ นี่ครับ รูปผม อันนี้ครับผมจะทำเส้นรอบตัวผมนะครับ โดยมาตรงนี้ครับผม นี่ครับ อุปกรณ์ตรงนี้ครับคำว่า ตัวนี้เป็น Pen Tool นะครับ ครับเรามาพอคลิกตรงนี้ปุ๊บเรามาเริ่มต้นตรงนี้นะครับ ติ๊กตามขอบรูปตัวเรานะครับ ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้จะไม่ค่อยละเอียดนะครับ จะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมทำสอนเฉยๆครับ ถ้าใครจะละเอียดก็ให้ติ๊กแบบตามเส้นรอบรูปตัวเราเลยนะครับ นี่ครับ ก่อนดูคลิปนี้นะครับ ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ นี่ครับ พอเราติ๊กมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ติ๊กตามขอบเส้นรูปเรานะครับ นี่ครับ ติ๊กมาเรื่อยๆครับ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้หลังจากนั้นนะครับ คลิกขวาเราก็มาตรงนี้ครับ Mark Selection นะครับ แล้วก็กดโอเคแล้วหลังจากนั้นนะครับ กด Ctrl J เพื่อสร้าง layer นี่ครับ มาแล้ว พอสร้าง layer เสร็จปุ๊บเรามาคลิกตรงนี้ครับ นี่ครับเรามาดูตรงนี้ครับ stroke ครับ นี่ครับเรามาติ๊กคำว่า stroke ครับเนี่ย พอติ๊กคำว่า stroke มันจะขึ้นเส้นสีขาวนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ นี่ปรับไซส์ได้นะครับผม นะครับปรับไซส์ตรงนี้ได้นะครับ ถ้าจะเอาเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็ นี่ครับ ที่สีน้ำเงิน นี่ครับ ครับ ปรับไซส์ ก็จะประมาณนี้ครับผม นี่ครับสมมติว่าโอเคแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับผม นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ทำได้ใน2 นาที นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับขอบคุณครับ